เหตุการณ์ที่ต้องแยกจากกัน เดินจากกัน ห่างกันออกไป ขาดการติดต่อนะคะ เขารู้สึกเสียใจมากกับ สิ่งที่เกิดขึ้น ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เขาก็เฝ้ามองมันด้วยความเสียใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขมันยังไง อืม ตอนนี้สภาวะเขาเหมือนทำอะไรไม่ได้นอกจาก ยอมรับ ยอมรับความจริงนะคะ ว่าตอนนี้ทำได้ดีที่สุดก็คือแค่นี้ ถึงบางครั้งเขาจะเสียใจ บางทีเศร้า บางทีร้องไห้เลยก็มีนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่ามัน มัน judgment มันขึ้นมา เหมือน เหมือนมันต้องเป็นแบบเนี้ย เหมือนมันต้องเกิดขึ้นแบบเนี้ย ทำอะไรไม่ได้